มาครับผมแจ้งลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเขาว่าอ้าวทำและจัดการได้เลยนะครับแก้ไขนะครับ ตอนนี้รอบนะครับสวิงครับ สาเหตุที่สวิงเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูสาเหตุสวิง ดูการฉีดน้ำมันก่อนฉีดน้ำมันยังสวิงนะครับ แล้วก็ เอส ที เอฟ นี่ก็คือ ปกตินะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนกรองอากาศไปเสร็จแล้วนะครับผมเป็นกรองอากาศแท้นะครับ อ่า แอล ที เอฟ อยู่ประมาณนี้ครับโหมดการทำงานสามนะครับ เดี๋ยวจะไปรีเซ็ตครับผม คันนี้ฝนตกในอุดรธานีเมื่อคืนนะครับน้ำท่วมนะครับท่วมยันเครื่องนะครับผม เห็นไหมครับเริ่มเร่งขึ้นมาแล้วครับผมหลังจากรีเซ็ตเสร็จนะครับ อ่าคันนี้ที่ขึ้นโหมดสามคือผมไปถามเจ้าของมานะเขาบอกว่าคันนี้มาจากลำพูนเลยนะครับผมเออไม่ใช่มาจากลำปางนะครับผม มันเลยเป็นโหมดสามนะครับผมเพราะว่าอยู่ อยู่พวกลำปางพวกภาคเหนือเนี่ยมันจะปรับโหมดการทำงานของมันเองนะครับแต่พอมาถึงบ้านเราอย่างเงี้ยอย่างภาคอีสานเงี้ย มันต้องเป็นโหมดหนึ่งก็โอเคนะครับโหมดหนึ่งก็สามารถใช้งานรถได้ปกติ และ ไม่สะดุดนะครับ แต่ก็กล่องมันไม่ปรับเองครับผม ก็ต้องใช้เครื่องปรับให้นะครับ มาดูรอบก่อนอ่ารอบพันสี่พันสามมาปกติครับฉีดน้ำมันปกตินะครับผม สองปลายสามต้นนะครับผม ไอ เอ็น เจ นะครับการการฉีดน้ำมันนะครับ อ่า รู้สึกจะมีกลิ่นของน้ำมันเครื่องด้วย อ่า การชาร์จแบตนี่ดีเยี่ยมเลยครับผม อ่า เอส ที เอฟ ปกติครับ กดมาดู แอล ที เอฟ อ่า แอล ที เอฟ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเร่งเครื่องก็ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด แต่ถ้าไม่เร่งก็ศูนย์ไอหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ ได้อยู่นะครับผม โหมดเป็นโหมดสามใช่ไหมครับ โหมดสามมันไม่หายก็ต้องปิดกุญแจใหม่ครับ ปิดกุญแจแล้วเปิดใหม่ ถ้ามันไม่หายนะครับ ถ้ารีเซ็ตเสร็จแล้วมันไม่หายเนี่ยก็ต้อง อ่า สตาร์ทเครื่องดูครับ อ่า อ่าโหมดหนึ่งแล้วครับผม แต่รอบมันอยากจะสูงเกินไปนะครับ เมื่อกี้มีการชดเชยด้วยเมื่อกี้ มีการชดเชยแล้วก็ลงมา รถน้ำท่วมครับผมยินดียินดีต้อนรับทุกคันครับ มาได้ครับผม คลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม